ตั้งครรภ์15 สัปดาห์รู้สึกเจ็บบิดท้องเป็นบางครั้งพอสักพักหายสักพักก็เจ็บแบบนี้เป็นอันตรายไหมจริงๆแล้วค่ะอาการเจ็บหรือปวดในช่องท้องค่ะไม่ว่าจะเป็นมากหรือน้อยก็ตามนะถ้าเกิดตอนที่เป็นเนี่ยมันเป็นแล้วมันหายเองได้โดยที่ตอนที่หายไปหายแบบ 100% น่ะโดยมากอาการเหล่านั้นจะไม่ค่อยเป็นปัญหากับสุขภาพของแม่และน้องนะคะต้องบอกก่อนว่าตอนหายมันต้องหายแบบ 100% แล้วที่สำคัญเลยก็คือว่าโดยมากอาการที่ไม่เป็นปัญหาเนี่ยมันจะเป็นไม่เกิน1ชั่วโมงค่ะ ถ้าเกิดว่าอาการที่เป็นเนี่ยเป็นหายหายต่อเนื่องเกิน1ชั่วโมงและตอนหรือนะคะหรือตอนที่ดีขึ้นน่ะดีขึ้นแบบไม่ 100% น่ะแปลว่าสิ่งที่เกิดขึ้นนะคะมันต้องมีสาเหตุอะไรบางอย่าง ซึ่งถามว่าสาเหตุนั้นน่ะคืออะไรหมอตอบไม่ได้นะคะแต่สิ่งสำคัญคือคุณแม่ต้องไปตรวจค่ะต้องไปตรวจเพื่อให้รู้ว่าสาเหตุคืออะไรแล้วจะได้รับการรักษาที่ถูกต้องนะคะ ถ้าหากเมื่อไหร่ก็ตามที่เรามีอาการผิดปกติต่อเนื่องเกิน1ชั่วโมงหรือมีอาการที่เป็นหายหายและช่วงที่หายไปอาการนั้นยังคงอยู่อะแปลว่ามีสาเหตุอะไรบางอย่างที่จำเป็นจะต้องได้รับการรักษาค่ะซึ่งถ้าหากเราไม่รักษาแน่นอนอาจจะเป็นผลเสียต่อสุขภาพของเราและอาจจะกระตุ้นให้เกิดผลเสียต่อทารกในครรภ์ได้เช่นเดียวกันนะคะเพราะฉะนั้นยังไงก็ลองสังเกตอาการตัวเองถ้ายังไม่ดีขึ้นหมอแนะนำให้ไปโรงพยาบาลพรุ่งนี้นะคะแล้วก็ไปแจ้งอาการกับคุณหมอเพื่อที่จะได้ตรวจยืนยันเพิ่มเติมอีกทีและจะได้รับการรักษาด้วยค่ะ